สวัสดีค่ะ พบกับตอนสายๆของสวีเดนนะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพาอยู่พากิน by Oum ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มพามาดูบรรยากาศ ฝนตกโปรยๆของที่นี่นะคะ อากาศวันนี้ไม่ดีเลย เพราะว่าอากาศเขาร้อนมา 2-3 วันได้แล้วอะค่ะ ร้อนมากจริงๆ ร้อนเหมือนอยู่เมืองไทยเลย แต่วันนี้เขาก็เลยอัดอั้นมานานมั้งคะเขาก็เลย ฝนตกค่ะวันนี้ วันนี้อุ้มจะพาชมนะคะ สวนผักเล็กๆ ในระเบียงของอุ้มเองค่ะ มาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เมื่อวานพาไปชม สวนผักของพี่คนไทยที่ใหญ่มาก วันนี้มาดูสวนผักเล็กๆของอุ้มแล้วกันนะคะ อันนี้พริกขี้หนูค่ะ เพาะจากเมล็ดเพาะไว้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรอดไหม แต่รู้สึกว่าใบเขาจะกูดหมดแล้วค่ะ อันนี้ผักชีฟ้า อันนี้ไม่ใช่ผักชีฟ้าค่ะ อันนี้คือ โทษทีค่ะ อันนี้คือพริก ที่เขาบอกว่า มันเผ็ดมาก แฟนอุ้มเป็นคนซื้อมาค่ะ เขาเห็นอุ้ม ทานพริกเยอะมากแล้วก็ไม่เคยเผ็ดอะไรสักอย่าง เขาก็เลยซื้ออันนี้มา เขาบอกว่าอันเนี้ยต้องลองชิม อันนี้ดอกไม้เล็กๆ สามีซื้อมาให้ค่ะ นี่ค่ะ พริกชี้ฟ้าใช่ไหมคะ มันเป็นสีเขียว อันนี้อุ้มไม่ได้เพาะเองนะคะ อันนี้อุ้มไปซื้อ จากร้าน ขายต้นไม้อะค่ะ ของที่นี่ <coughs> ทางมีทั้งรอดแล้วก็ไม่รอดอะค่ะ ดูสิ นี่คือโหระพา อันนี้กะเพราได้มาจากพี่คนไทยเมื่อวานนะคะ นี่ก็กะเพราแดง อันนี้ก็โหระพา อันนี้แมงลักค่ะ ส่วนอันนี้ ปาเปโรนี่ค่ะ พริกหยวกเล็กเนาะเขาเรียกใช่ไหม อันนั้นมะเขือไม่รู้จะรอดไหม สังเกตต้น พริกขี้หนูสวนอุ้มใบเขามันจะกูดๆ อันนี้ก็โหระพาค่ะ นี่คือ มะเขือเทศ มีแต่ดอกผลยังไม่ออก อันนี้ก็พริกขี้หนูสวนเหมือนกันค่ะ ขึ้นช่าย นั้นก็แมงลัก นี่ก็สวนหลังบ้านน้องเอง นี่ได้ต้นพริกขี้หนูสวนมาจากพี่คนไทย และก็ต้นมะละกอค่ะ หวังว่าเขาคงรอดนะคะ นี่คือมะเขือเปราะ อันไหนรอดก็รอด อันไหนไม่รอดก็ไม่เป็นไร มะเขือเปราะ ตัดภาพมากับบรรยากาศฝนตกโปรยๆ สวัสดีค่ะ หลังจากช่วงเช้าเรามาได้รับบรรยากาศ ฝนตกนะคะ ทีนี้ช่วงบ่ายๆเราก็มาชมบรรยากาศ แดดออกบ้าง นี่คือระเบียงหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นชั้นล่างนะคะ ก็จะมีนกพิราบมากินน้ำ มากินอาหาร ซึ่งคุณตาคุณยายที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ชั้นล่าง ท่านสองคนเกษียณอายุแล้วอะค่ะ ท่านก็จะทำสวนเล็กๆไว้ แล้วก็เอาขันน้ำ เอาน้ำใส่กระมังเล็กๆอะนะคะ แล้วก็ใส่อาหารไว้ให้นกเขามากิน เขาจะมาอย่างเงี้ยทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้ยังถือว่าน้อยนะคะ ปกติแล้วจะมาเยอะกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าเขามาแล้วเขายังไม่เห็นขันน้ำไม่เห็นอาหาร เขาก็จะคอยค่ะ อยู่ชั้นบน บนหลังคานะคะ เขาจะเรียงแถวกันเป็นแถวเลยค่ะ เพื่อที่ว่าจะมารอ กินอาหาร กับกินน้ำ กับดื่มน้ำ เนี่ยจะเป็นบรรยากาศทุกๆวันที่อุ้มจะต้องเจอทั้งเช้าและเย็น น่ารักดีค่ะ อยู่ในธรรมชาติ แล้วฝั่งทางขวามือเห็นไหมคะ จะเป็นป่า คุณตาคุณยาย ท่านไม่ได้ให้อาหารเฉพาะนกนะคะ ท่านจะให้อาหารกวางด้วย อพาร์ตเมนต์อุ้มจะติดป่า แล้วก็ท่านก็จะไปโรยพวกผลไม้ ไปซื้อผลไม้แห้งมา แล้วก็ ไปโรยนะคะ ไปโรยไว้ แล้วก็ผิวปากกวางนะคะ เขาก็จะออกมา เพราะช่วงหน้าหนาวนี่จะเป็นช่วงที่ หิมะตกใช่ไหมคะ ในป่า เขาจะหาอาหารยาก พวกสัตว์ต่างๆ เขาจะออกมาหาอาหารข้างนอกค่ะ แล้วอพาร์ตเมนต์อุ้มอยู่ติดป่า เคยเจอมาเจอกันเจอตลอดค่ะ คุณตาคุณยายจะไปโรยอาหารไว้ จะเจอประจำเลยค่ะ ดูแล้วก็สดชื่นดีค่ะ ไว้หน้าหนาวนะคะ จะได้รับจะถ่ายคลิปวิดีโอ กับบรรยากาศหน้าหนาวให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ดูแล้วสดชื่นค่ะ สดชื่นสดใสกับบรรยากาศดีๆค่ะ อย่างเงี้ยตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงนกมาปลุกทุกๆเช้า น่ารักดีค่ะ สดชื่นดี ตื่นเช้ามาก็นั่งดื่มกาแฟที่ริมระเบียง แล้วก็มองภาพแบบนี้ก็ดูให้ทำให้ชีวิตรู้สึกสดชื่นดี ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอของอุ้ม ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และอุ้มก็เป็นมือใหม่ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้อุ้มด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนมากค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ